สวัสดีครับจากร้านพิกมาโซนครับวันนี้เราจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนสายของนาฬิกาตัว 945 935 นะครับปกติแล้วนาฬิกา 945 935 นะครับตัวสายเขาจะไม่มีตัว Quick Release มาให้นะครับเขาจะเป็นแบบไขควงอยู่ ทีนี้ครับเราต้องใช้ตัวไขควงที่ทางร้านแถมไปให้นะครับจะเป็น2ตัวนี้ครับไขเพื่อปลดสายเก่าออกก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนเป็นสายใหม่ได้ อันนี้ก็คือวิธีการไขออกนะครับก็จิ้มตัวหัวไขควงไว้ทั้งสองด้านครับแล้วก็หมุนออกมาปกติเลยครับ ทีนี้เราก็สามารถทำตัว นาฬิกาตัว 945 935 ให้เป็นตัวแบบ Quick Release ได้เลยนะครับก็คือเอาตัวแกน เสียบกลับไปที่เดิมครับแล้วก็ไข ตัวน็อตเข้าไปให้ปกติเหมือนเดิมครับ พอทำเรียบร้อยแล้วจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็เอาสายที่ซื้อมานะครับสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับ ก็จะได้สายออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาที่ใส่ไปแล้วเราก็สามารถปลดสายเป็นแบบ Quick Release ออกมาได้เลยครับ ก็มีความแข็งแรงทนทานเหมือนกับตัว รุ่น Fenix ปกตินะครับเพราะปกติแล้วตัวสาย Quick จะมีให้มากับพวก Fenix 5 Fenix 6 อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำอีกด้านครับ เปลี่ยนให้เป็นเหมือน Quick Release เหมือนกัน แล้วก็เอาไขควงเสียบออกมาครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งให้เป็นเหมือนกัน ต้องทำให้ระมัดระวังนะครับ อย่าให้ ใช้แรงเยอะเผื่อจะไปโดนขาแล้วอาจจะทำให้ขาหักได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นเฉพาะรุ่น 945 กับ 935 เท่านั้นนะครับ ที่สายเขาจะมาในรูปแบบของ ที่ไม่ได้เป็น Quick Release ครับเขาจะเป็นการไขน็อตมาตั้งแต่แรกเลย ทีนี้เราก็เอาสายตัว Quick ใส่เข้าไปได้เลยครับ ทีนี้เราก็จะได้สายในรูปแบบใหม่ของตัว นาฬิกา Garmin เราก็สามารถเปลี่ยนสายได้หลายรูปแบบครับ ท่านใดสนใจสายนาฬิกาสวยๆ สามารถติดต่อได้เข้ามาที่ร้าน Pigma Zone นะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าที่ได้ที่ www.pigmazone.com นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ